โปรแกรมจิตใต้สำนึกก่อนนอน จงผ่อนคลายที่สุดบนที่นอนของคุณ ที่ที่มีความสุขสงบ ให้คุณนอนในท่าที่ผ่อนคลาย มือวางข้างลำตัว ขยับปรับร่างกายของคุณ ให้มีความถนัด ให้มีความสะดวกสบาย แล้วค่อยๆหลับตา ปิดตาลงอย่างเบาๆ ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย เบาสบาย เมื่อคุณหลับตาลง คุณจะเริ่มหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจช้าๆ เวลาคุณหายใจเข้า ให้ดึงลมหายใจเข้าสู่บริเวณท้องของคุณ และหายใจออกยาวๆ ผ่อนคลาย เบาสบาย ให้คุณหายใจเข้าออกซ้ำๆ ประมาณห้าครั้ง ทุกครั้งที่คุณหายใจเข้าออก รู้สึกผ่อนคลาย เบาสบาย ผ่อนคลาย เบาสบายตามร่างกาย เบาสบายที่กล้ามเนื้อของคุณ เบาสบายที่ใบหน้าของคุณ เบาสบายที่ระบบประสาทของคุณ เบาสบายที่ระบบสมองของคุณ รู้สึกผ่อนคลาย ไร้ความกังวลใจ หายใจเข้า หายใจออก ให้คุณผ่อนคลายบริเวณท้ายทอยของคุณ ผ่อนคลายสมองของคุณ ผ่อนคลายกระดูกของคุณ ตั้งแต่กระดูกไขสันหลัง จนถึงก้นกกของคุณ เมื่อคุณหายใจเข้า ให้แผ่นหลังของคุณผ่อนคลาย เมื่อคุณหายใจออก ให้กล้ามเนื้อของคุณผ่อนคลาย และหลังจากนั้น ให้ความผ่อนคลายนี้ ไล่ลงมาที่แขน ขา และแผ่ไปทุกอวัยวะของคุณ อวัยวะของคุณทั้งหมด ผ่อนคลาย เบาสบาย รู้สึกผ่อนคลาย จากนี้ไปฉันขอสื่อสารกับจิตใต้สำนึก และฉันเต็มใจอนุญาต ให้ข้อความนี้เข้าไปสู่จิตใต้สำนึก ด้วยความปิติยินดีและสงบสุข ห้า สี่ สาม ดำดิ่งลึกลงไป สอง ดำดิ่งลึกลงไปอีก หนึ่ง ฉันมีความสุข ฉันมีสุขภาพแข็งแรง ฉันสมบูรณ์แบบทั้งโลกภายในและโลกภายนอก ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเปิดใจรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันประสบความสำเร็จ ฉันร่ำรวย ฉันเชื่อในตัวฉันเอง ฉันไว้ใจตัวเอง ฉันมั่นใจในตัวเอง ฉันลงมือทำทุกวัน ฉันแข็งแกร่ง ฉันมีพลังงานสูง ฉันคิดบวกอยู่เสมอ ฉันสงบสุข ฉันเป็นอิสระจากทุกสิ่ง ฉันผ่อนคลาย ฉันมีสติสัมปชัญญะที่ดี ฉันรักชีวิตของฉัน ฉันเชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันโฟกัสปัจจุบัน ฉันรักปัจจุบัน ฉันเดินไปข้างหน้า อย่างมั่นใจและมีความสุข ฉันเกิดมาเป็นผู้นำของชีวิตฉันเอง ฉันควบคุมและเสกสร้างเนรมิตของฉันเอง ฉันเป็นคนมีความรับผิดชอบ ฉันเป็นคนมีระเบียบ ฉันมีความสุขและสนุกสนาน ฉันรักทุกสิ่งที่ฉันทำ ฉันร่ำรวยมหาศาล ฉันยอดเยี่ยมและเป็นเศรษฐีเงินล้าน ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรง ฉันใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ ฉันเลือกชีวิตของตัวฉันเอง ฉันไว้ใจตัวของฉันเอง ฉันลงมือทำทุกวัน ฉันแข็งแกร่ง ฉันมีพลังงานสูง ฉันสงบสุข ฉันเป็นอิสระ ฉันผ่อนคลาย ฉันมีสติ ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันรักปัจจุบัน ฉันโฟกัสปัจจุบัน ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยผู้อื่น ฉันสงบสุขกับตัวเอง ฉันเดินไปข้างหน้าอย่างสงบสุขและมั่นใจ และฉันมีความสุขมากกับทุกๆวัน ฉันร่ำรวยมากที่สุด ฉันเป็นอภิมหาเศรษฐีพันล้าน เงินล้านเดินทางมาหาฉันง่ายๆทุกวัน ฉันร่ำรวยเป็นอภิมหาเศรษฐี ฉันคู่ควรแล้วกับความสำเร็จและร่ำรวย ฉันมั่นใจในตัวเอง ฉันคู่ควรกับความสำเร็จทุกประการ ฉันมีความสุขในแบบที่ฉันเลือก ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันไว้ใจตัวเองอย่างถึงที่สุด ฉันลงมือทำทุกวัน ด้วยศักยภาพที่ยอดเยี่ยม ฉันแข็งแกร่ง ทั้งภายในและภายนอก ฉันมีพลังงานสูง แข็งแกร่งเหนือมนุษย์ทั่วไป ฉันสงบสุข และฉันเป็นอิสระกับตัวเอง ฉันเป็นอิสระจากทุกสิ่ง ฉันผ่อนคลาย ฉันรักชีวิตของฉัน ฉันรักครอบครัวของฉัน ฉันรักคนรักของฉัน ฉันรักลูกค้าของฉัน ธุรกิจการงานของฉันเติบโตอย่างรวดเร็วและง่ายดาย ธุรกิจการงานของฉันขายดีทุกวัน ได้รับเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีทุกวัน ฉันเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ฉันคือคนขายดี ลูกค้านำเงินพันล้านมาให้ฉันแล้ว ฉันเปิดรับทุกวัน ฉันอนุญาตให้ฉันประสบความสำเร็จ ฉันเป็นอภิมหาเศรษฐีพันล้าน ลูกค้านำเงินมากมายมาให้ฉันแล้ว ฉันร่ำรวยและมั่นใจในตัวเองอย่างถึงที่สุด ขอบคุณสำหรับเงินที่ทำให้ฉันมีอิสรภาพทางการเงินและเวลา และทำให้ฉันมีอิสรภาพในชีวิต ขอบคุณการเงินทำให้ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดี ฉันสงบสุขเหลือเกิน ฉันเป็นอิสระและผ่อนคลายอย่างที่สุด ฉันมีความสุข ฉันเชื่อมโยงกับความมั่งคั่งตลอดเวลา ฉันเสกสร้างเนรมิตชีวิตของฉันเอง ฉันเกิดมาเป็นผู้นำในชีวิต ฉันเลือกใช้ชีวิตตามที่ต้องการ และมีคุณภาพชีวิตเหนือระดับที่ยอดเยี่ยม ฉันมีชีวิตที่ยอดเยี่ยม และเหนือระดับ ฉันเป็นเศรษฐีเงินล้านอย่างง่ายดาย ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรง ฉันมีอิสรภาพทางเวลา ฉันท่องเที่ยวไปทั่วโลก ด้วยอิสรภาพแห่งการเงินและเวลา ฉันมีชีวิตที่สุดยอด ฉันอยู่กับคนที่ฉันรัก และครอบครัวที่ฉันรัก อย่างมีความสุข ฉันอยู่ในบ้านในฝันหลังใหญ่ของฉัน อย่างสงบสุข ฉันรู้สึกมีความสุขทุกอณูกับบ้านหลังนี้ ฉันรู้สึกมีความสุขและความมั่งคั่งกับบ้านหลังนี้ ฉันมีความสุขกับสิ่งที่ฉันสร้าง ฉันร่ำรวยมหาศาล ฉันคู่ควรแล้วกับความร่ำรวย ฉันใช้ชีวิตสมฐานะแห่งความร่ำรวย ฉันเป็นคนคิดบวก ฉันเป็นคนมีพลังงานสูง ทุกๆวันฉันเป็นคนมีความสงบสุขและผ่อนคลาย ฉันเป็นอิสระจากความกังวล ฉันมีแต่โชคดีเข้ามาในชีวิต ฉันเชื่อมโยงกับจักรวาลตลอดเวลา ฉันเดินไปข้างหน้าพร้อมจักรวาลสนับสนุนฉันตลอดเวลา ฉันรวยอย่างรวดเร็ว ฉันสำเร็จอย่างรวดเร็ว สิ่งดีๆเข้ามาหาฉันอย่างรวดเร็วและยั่งยืน เงินตรามากมายเข้ามาหาฉันอย่างรวดเร็ว และยั่งยืน ฉันมีความสุขในฐานะอภิมหาเศรษฐีพันล้าน ฉันเป็นคนมีความรับผิดชอบ ฉันเป็นคนมีระเบียบ ฉันเป็นคนมีพลังงานสูง ฉันสงบสุขและเป็นอิสระกับชีวิตของฉัน ฉันผ่อนคลายอย่างถึงที่สุด ฉันมีสติ ฉันรักชีวิตของฉัน ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันรักปัจจุบัน ฉันสนุกสนานกับปัจจุบัน ฉันเป็นคนมีศักยภาพสูง ฉันเปิดโอกาสให้ตัวเองอยู่เสมอ และฉันเองก็โชคดีมากที่มีโอกาสดีๆและยิ่งใหญ่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันโชคดีในด้านความรักและความสัมพันธ์มากมาย ฉันมีคนรักที่ซื่อสัตย์และรักฉันอย่างที่สุด ฉันมีคนรักที่เอาใจใส่ฉันอย่างที่สุด ฉันมีพ่อแม่ครอบครัวที่รักฉันอย่างที่สุด ฉันมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมและซื่อสัตย์ที่สุด ฉันใช้ชีวิตท่องเที่ยวไปทั่วโลก อย่างมีอิสรภาพทางการเงินและเวลา ฉันมีความสุขกับคนรักและครอบครัวของฉันอย่างที่สุด หน้าที่การงานของฉันเจริญเติบโต มั่งคั่งอย่างรวดเร็วและยั่งยืน เงินตรามหาศาลโอนเข้าบัญชีฉันทุกๆวัน เป็นเงินทุกสกุลเข้ามาอย่างง่ายดาย ฉันเปิดท่อของจักรวาล สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว ฉันโชคดีที่สุด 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 ขอบคุณ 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 ฉันมีความสุข ฉันมีสุขภาพแข็งแรง ฉันสมบูรณ์แบบทั้งโลกภายในและโลกภายนอก ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเปิดใจรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันประสบความสำเร็จ ฉันร่ำรวย ฉันเชื่อในตัวฉันเอง ฉันไว้ใจตัวเอง ฉันมั่นใจในตัวเอง ฉันลงมือทำทุกวัน ฉันแข็งแกร่ง ฉันมีพลังงานสูง ฉันคิดบวกอยู่เสมอ ฉันสงบสุข ฉันเป็นอิสระจากทุกสิ่ง ฉันผ่อนคลาย ฉันมีสติสัมปชัญญะที่ดี ฉันรักชีวิตของฉัน ฉันเชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันโฟกัสปัจจุบัน ฉันรักปัจจุบัน ฉันเดินไปข้างหน้า อย่างมั่นใจและมีความสุข ฉันเกิดมาเป็นผู้นำของชีวิตฉันเอง ฉันควบคุมและเสกสร้างเนรมิตของฉันเอง ฉันเป็นคนมีความรับผิดชอบ ฉันเป็นคนมีระเบียบ ฉันมีความสุขและสนุกสนาน ฉันรักทุกสิ่งที่ฉันทำ ฉันร่ำรวยมหาศาล ฉันยอดเยี่ยมและเป็นเศรษฐีเงินล้าน ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรง ฉันใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ ฉันเลือกชีวิตของตัวฉันเอง ฉันไว้ใจตัวของฉันเอง ฉันลงมือทำทุกวัน ฉันแข็งแกร่ง ฉันมีพลังงานสูง ฉันสงบสุข ฉันเป็นอิสระ ฉันผ่อนคลาย ฉันมีสติ ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด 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 สิ่งดีหลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างรวดเร็วและยั่งยืน สิ่งดีเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว ความสำเร็จเข้ามา ความสำเร็จเข้ามา เงินทองมากมายไหลเข้ามา เงินทองมากมายไหลเข้ามา ธุรกิจการงานของฉันก้าวหน้า ธุรกิจการงานของฉันก้าวหน้า เงินทองมากมายหลั่งไหลเข้าบัญชีฉันทุกวัน เงินทองมากมายหลั่งไหลเข้าบัญชีฉันทุกวัน ฉันรับเงินทองทุกๆวัน ฉันรับเงินทองทุกๆวัน ฉันเสกสร้างเนรมิตชีวิตของฉันเอง ฉันเสกสร้างเนรมิตชีวิตของฉันเอง ฉันมีความสุขกับชีวิตของฉัน ฉันมีความสุขกับชีวิตของฉัน ฉันรักตัวฉันที่สุด ฉันรักตัวฉันที่สุด ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันโชคดีที่สุด ฉันโชคดีที่สุด ฉันรักตัวเอง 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 ฉันโชคดีที่สุด ฉันโชคดีที่สุด สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว ฉันโชคดีที่สุด ฉันโชคดีที่สุด ฉันได้รับเงินทองง่ายๆสบายๆ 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 ฉันรักตัวฉัน ฉันรักเงินของฉัน ฉันรักเงินของฉัน มันถึงเวลาที่สมควรแล้ว ที่จักรวาลจะเปิดท่อแห่งความมั่งคั่งให้กับฉัน ทุกช่องทาง อย่างรวดเร็ว ราวปาฏิหาริย์ และยั่งยืน มันถึงเวลาแล้ว ที่ฉันสำเร็จมั่งคั่งเหลือเฟือ มันถึงเวลาแล้ว ฉันคู่ควรกับความร่ำรวย มันถึงเวลาแล้ว ที่ฉันมีชีวิตที่มีความสุขและสงบสุข มันถึงเวลาแล้ว ฉันมีชีวิตที่มีอิสรภาพทางการเงินและเวลา มันถึงเวลาแล้ว ฉันมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมและซื่อสัตย์กับฉัน มันถึงเวลาแล้ว ที่ฉันเสกสร้างเนรมิตชีวิตของฉันเอง ฉันยินดีต้อนรับเงินและโอกาสจากทุกทิศทาง ฉันยินดีรับเงินจากทุกทิศทางตลอดเวลา ฉันยินดีรับโอกาสจากทุกทิศทางตลอดเวลา สิ่งดีเข้ามาแล้ว สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว ฉันเปิดรับ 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 ฉันโชคดีที่สุด ฉันโชคดีที่สุด ขอบคุณจักรวาลที่สนับสนุนฉันตลอดเวลา ขอบคุณ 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 ฉันสงบสุข ฉันสงบสุข ฉันผ่อนคลาย ฉันผ่อนคลาย ฉันมีความสุข ฉันร่ำรวย ฉันสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณ ได้รับแล้ว ขอบคุณ